สองตัวนี่ประมาณ 10 กว่าโลได้มั้งครับ นี่ตัวละ 5 โล 6 โลพุ้นล่ะ คือผมว่า
ทีเด็ดอยู่ครับมื้อนี้
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมช่องคนมักปลา Channel ครับ มื้อนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศแม่น้ำมูลครับ หลังจากที่หว่าง 3-4 มื้อคืนหลังไปหั้นแม่น้ำมูลเพิ่มระดับเนาะครับ แม่น้ำมูลขึ้น แต่ว่ามื้อนี้แม่น้ำมูลลดครับ บกแล้วครับ ขึ้นอยู่ 3-4 มื้อ มื้อนี้ลดลงไปได้ประมาณ 20 เซนแล้วครับ ครับ สำหรับผมมื้อนี้ผมติดธุระครับ บ่ได้ออกล่าปลาชะโด แต่ว่ากะให้ทีมงานออกไปอยู่ครับ ให้ทีมงานออกไปห้าคน เดี๋ยวผมมารอลุ้นผลงานของทีมงานอยู่นี่ครับ อยู่ท่านี่ ว่าทีมงานนี่สิหมานหรือบ่หมาน ครับ ทีมงานกำลังขับเรือหางยาวมาอยู่พุ้น เดี๋ยวถ้าลุ้นนำกันครับว่า ลูกพี่ว่าไปลูกน้องสิหมานบ่ ส่งออกไปสองลำครับ มื้อนี้ห้าคน เดี๋ยวจะรอติดตามครับ นี่ครับ ห้าคนสองลำ กำลังมาครับ ห้าคน ลูกพี่ว่าไปเบิ่งลูกน้องสิหมานบ่ นี่ครับ แล้วถ้าลุ้นผลงานลูกน้องมั้งครับ มื้อนี้สิหมานหรือบ่หมาน รอถ้าลุ้นก่อนครับ ไปเฮียฮอดฝั่งก่อน เดี๋ยวรอผลงาน เบิ่งผลงานครับ นี่ครับ ว่าทีมงานเขาสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ หัวหน้าใหญ่บ่ได้ไปนำ ติดธุระ ส่งทีมงานไปนี่ สามารถลุ้นเบิ่งพี่น้องว่ามันสิหมานหรือบ่หมาน เดี๋ยวเอาผลงานขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่งนะ เซียนไก่
แต่นั่นถือผลงานขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งนั่น
เดี๋ยวถ้ารอผลงาน เบิ่งผลงานนั่นทีมงานเบิ่งครับท่านผู้ชม โอ้ ตาทีมงานเฮ็ดเส้นแล้วครับมื้อนี้
ทีเด็ดครับ ทีเด็ดมื้อนี้
หัวหน้าว่าไปทีมงานเฮ็ดเส้นแล้วบาน มีแต่บักใหญ่เลยครับบาน ได้จักตัว โอ้ พุ่นอีกตัวหนึ่งครับ อยู่ลำพุ่น
ตัวหนึ่งเฮ็ดกินกลางเว็นหรอครับ
ยกขึ้นมาซั่วเบิ่งเซียนไก่ โอ้ย โอ้ย มันเหลือใจหลายเด้อ มื้อนี้บ่ได้ไปติดธุระครับพี่น้อง ยกขึ้นซั่วเบิ่ง หันหน้าไปทางน้ำพุ่น มันอันย้อนแสง นี่ยกขึ้นเบิ่ง โอ้ มันสิบ่ตัวละ 5-6 โลพุ่นบ่นี่
6 โล
ตัวนี้น่าจะ 6 โลเนาะ สีลายๆ ขวางเบิ่งเซียนนั่นตัวใหญ่ๆ ลายขวางบางๆ ตัวนี้ก็แล้ว ลายตัวนั้นลายขวางเบิ่ง พี่น้องเบิ่งจ๋าๆ เบิ่ง ป๊าด ตัวนี้น่าสิได้ประมาณ 5 โล 6 โลพุ่นเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้ชั่ง ครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ มีแต่ของใหญ่ครับ มื้อนี้ ตาย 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 เสียเปรียบแล้วบาด มื้อบ่ได้ไป พุ่นครับ อีกแต้มหนึ่งครับ พุ่นก็ใหญ่ โอ้ มันสิบ่ม่วนปานหยัง บ่สิบ่ไฟซ้ำไฟแขนบ่
ที่เด็ดครับมื้อนี้
มีแต่ของใหญ่ครับท่านผู้ชมมื้อนี้ เสียดายบ่ได้ไปนำทีมงาน มื้อนี้ติดธุระอย่างหนัก เอาเซียนไก่มาโซ่เบิ่ง โอ้ นี่ก็สิบ่เข้าหลักสี่หลักห้าพุ่นบ่ครับนี่ โอ้ เรามานอนเฮียงกันเบิ่งก่อนน่ะ ไก่ นี่แหละครับ ปลาชะโดแม่น้ำมูล หลายคักพี่น้อง มีแต่บักใหญ่ๆ จ่งไว้หลายก็บ่ได้ พวกใส่ด่างใส่มองเพิ่นฮ้าย มันไปสีกด่างเพิ่น ต้องจำเป็นต้องควบคุมปริมาณครับ เอาออกนำ มันสิปล่อยให้แพร่หมดเลยเนี่ย โอ้ย เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก ชาวบ้านเดือดร้อน นี่ครับ โอ้ สุดยอดแล้วครับ ทีมงานมื้อนี้
มีแต่ไซส์ใหญ่ครับ
มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ บ่ได้ไปนำมื้อเดียว ไปลักเอาแต่บักใหญ่ๆ มา มันมื้อไปนำเอาแต่ตัวทอแขน นี่ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ